นี่ค่ะ วันนี้น้ำอิงจะพามาดูสะพานกระจกนะคะ The Glass Wing ถ้าจะมาที่นี่นะคะ แนะนำคือต้องจองซื้อตั๋วในอินเทอร์เน็ตก่อน เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะไม่มีพนักงานขายตั๋ว ไม่มี เกิดปัญหาค่ะ ไม่ผ่านตม <laughs> กระเป๋ากล้องเราอ่ะดันไม่ผ่าน security เขาบอกว่าไม่สามารถนำกล้องถ่ายรูปอะที่เป็นแบบ เหมือนแบบโปรอันใหญ่ๆอะเข้าไปได้ เพราะว่ามันอันตรายนะคะ ให้ได้แค่โทรศัพท์อะค่ะ ที่เข้าไปถ่ายรูปได้ ก็คือมันจะเป็นสะพานกระจกอะค่ะ ยาว สามร้อย เมตร เขาบอกว่าเขากลัวมันจะตก เพราะว่ากล้องถ่ายรูปมันมีความหนักและ heavy ถ้ามันตกไปปุ๊บกระจกอะค่ะ มันอาจจะร้าวหรือแตกอะไรอย่างเงี้ย เออ โอเค ไม่เป็นไร เราใช้แค่โทรศัพท์ได้ นี่เรากำลังเดินไป ทางเดินก็จะยาว แล้วมันจะรับน้ำหนักคนได้ไหมอ่ะ คือคนหลายร้อยคนน่ะ ทำยังไง ก็คือมาต้องเอาพาสปอร์ตโชว์เขาอีก ทุกที่ค่ะ ไม่ว่าจะเข้าถ้ำอะไรนั่นนู่นนี่ต้องใช้พาสปอร์ตหมดเลย ประเทศเขามีการจัดการที่ดีมากนะคะ ตอนนี้เราหลังจากที่เราเข้าแถวรอเป็นเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะ เขามันจะมีเวลาเป็นรอบอะค่ะ รอบละสี่สิบนาทีนะคะ รอบหนึ่งก็ไปได้ชมได้เยอะอยู่นะคะสะพานค่ะ หลายร้อยคนอยู่ เขาเก่งเนาะเขาใช้กระจกทำ รองเท้า เอาไว้ใส่กันลื่น กันลื่น ว้าว ใส่รองเท้าเหรอ แล้วตอนนี้เรายืนอยู่บนสะพานแล้วนะคะ สะพานแห่งนี้มันมีความสูงทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ เมตร หรือ หนึ่งพัน ฟุตนะคะ ดู ตรงนี้ยังไม่น่ากลัว ตรงนี้ยังไม่น่ากลัว ต้องมาอยู่กลางๆ โอ้ย สูงมาก ว้าว สวยมากเลยค่ะ อากาศหนาวด้วย นี่น้ำตก เอามา คือตอนนี้มีความอยากรู้ค่ะว่ากระจกมัน มันกันกระสุนได้ไหม อันนี้ความสูงสามร้อยห้าสิบเมตรนะคะ ดู สูงมาก อาม่านะคะ อาม่าตกใจ ชิลมากนะคะ ขนาดคนแก่อายุเจ็ดแปดสิบเขายังนั่งเลย อันนี้ก็คือบังจี้จัมนะคะ ใครอยากเล่นบังจี้จัมก็มีนะคะ I want to try น้ำอิงอยากเล่นนะคะ เหมือนกำลังขอหวยกันอะไรอย่างนั้นน่ะ อันนี้เขากำลังเทสนะคะ ตรงนั้นไม่ใช่คนนะคะ เป็นแค่หุ่นนะ สไปเดอร์แมน ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากมาจางเจียเจี้ยนะคะ แนะนำเลยให้มาเที่ยวนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเมืองเล็กๆอะค่ะที่สวยงามและน่าอยู่สะอาด อาหารก็อร่อย มากับทัวร์ก็จะดี ขอจบคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าเสียงดังมากเลย ค่ะ ลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ จางเจียเจี้ย